สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้นะผมก็จะมาสอนนะฮะการปั้มไลค์นะผมรูปภาพใน IG นะผมก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็ทำตามขั้นตอนของผมได้เลยนะฮะขั้นตอนแรกเราก็เลือกรูปภาพนะผมแล้วเราก็ตั้งค่าโพสต์ของเราให้เรียบร้อยนะผมแล้วเราก็กดแชร์ได้เลยฮะ หลังจากที่เราแชร์เรียบร้อยแล้วนะผมให้เราเข้าไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า KMM นะผม -TH นะฮะ แล้วเราก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะผม หลังจากที่เรากดเข้ามานะครับผมก็ให้เราเลือกเว็บไซต์อันแรกตัวนี้นะผมก็ตัวเว็บ KMM ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผมก็กรอกเข้าข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งนะผมก็สมัครสมาชิกกันฟรีๆไปเลยนะฮะ ผมมีรหัสอยู่แล้วผมก็ขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมพอเราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการนะผม ก็สำหรับตัวหมวดหมู่นะผมก็จะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมนะผมที่เราจะใช้งานกันกับเว็บ KMM นะก็จะมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะผมว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG Twitter Telegram นะครับผมก็รวบรวมมาให้เราใช้งานกันอยู่ตรงนี้แล้วนะผมแล้วก็ยังมีบริการอื่นๆอีกนะครับผมเราก็สามารถไปเลือกดูได้นะว่าเราจะใช้งานตัวไหนนะผมมีพวกจำหน่าย Hotmail อีเมลด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะเลือกเป็นบริการของ IG ตัวนี้นะฮะ หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมต่อมาให้เรามาเลือกบริการกันต่อนะผมก็ในตัวหมวดหมู่บริการแนะนำของ IG อันนี้นะมันก็จะมีทั้งปั้มไลค์และปั๊มผู้ติดตามนะผมก็แล้วแต่เราจะเลือกนะผมก็จะมีหลายโปรแกรมให้เราเลือกใช้งานนะผมแต่ละโปรแกรมก็จะมีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกันไปนะผม ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะผมอันนี้จะเป็นราคาถูกที่สุดนะฮะสำหรับปั๊ม แป๊บนึงนะผมเลือกผิดนะฮะผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะผมสำหรับปั้มถูกใจนะผมอันนี้ก็จะราคาถูกที่สุดในไทยนะผมอันนี้บอกตามตรงว่าถูกจริงๆนะผมราคาแค่เพียง19 บาทนะผมได้ 1,000 ไลค์นะฮะ ผมใช้งานตัวโปรแกรมนี้บ่อยมากนะผมเพราะว่ามันดีจริงๆนะผมยอดก็ไม่ลดด้วยนะฮะ หลังจากที่เราเลือกบริการได้แล้วนะผมเขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์นะผมก็ให้เราไปที่ โพสที่เราโพสไปเมื่อกี้นะผม ก็จะคัดลอกลิงก์รูปภาพอันนี้นะผม นำ URL มาใส่ไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็มาเลือกปริมาณได้เลยครับผมก็สำหรับตัวปริมาณนะผมขั้นต่ำอยู่ที่10นะผมสูงสุดอยู่ที่ 50,000 ไลค์นะฮะ ก็ตัวปริมาณนะผมก็จะเลือกตามที่เขาแนะนำเลยนะผมก็คือ 1,000 ไลค์นะผมก็แค่บริการแค่เพียง19 บาทเท่านั้นนะผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะผมแล้วก็ ใช้งานดีด้วยนะผมแล้วกดสั่งซื้อได้เลยฮะ นี่ครับผมหลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะผมก็มันจะขึ้นมาเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะผมอันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จของเรานะฮะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นอย่างนี้ก็ถือว่าเราเสร็จสิ้นการซื้อเรียบร้อยแล้วนะผมเราก็ไปรอยอดไลค์เด้งกันได้เลยนะฮะก็เข้าไปที่ IG ของเราได้เลยนะผม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะผมอธิบายตัว ใบเสร็จตรงนี้ก่อนนะผม ก็ตัวใบเสร็จนะผมก็จะแจ้งข้อมูลต่างๆของเรานะผมไม่ว่าจะเป็นบริการที่เราใช้งานนะผมลิงก์ของเรานะผมค่าไอปริมาณนะผมค่าบริการแล้วก็ยอดเงินคงเหลือนะผม แต่ที่เราจะต้องมาดูกันก็คือตัว ID ตัวนี้นะผม อันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะผมในกรณีที่เกิดปัญหาอะไรนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมไปติดต่อกับฝ่ายสนับสนุนของเว็บ KMM ได้นะผมก็จะมี 2 ช่องทางให้เราติดต่อนะฮะขั้นตอนแรกนะผมก็จะเป็นอันนี้ช่องทางแรกนะผมก็จะเป็นอันนี้นะผมเป็นติดต่อฝ่ายสนับสนุนผ่านหน้าเว็บไซต์นะผมและอีกช่องทางหนึ่งก็คือติดต่อผ่านไลน์นะผมแล้วก็แอดไลน์ไปได้เลยนะผมจะมีแอดมินคอยตอบปัญหาเรานะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูที่ IG ของผมก่อนนะผมว่ายอดไลค์เด้งขึ้นมาแล้วหรือยังนะผมจะลองดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาแล้วนะผมก็ขึ้นมา600กว่าคนแล้วนะฮะ ก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมถือว่ายอดขึ้นไวมากๆเลยนะผมแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยด้วยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะผมคือตัวโปรแกรมนี้นะครับผมใช้งานบ่อยมากๆนะผมแล้วก็ไม่มีการบินการอะไรทั้งสิ้นเลยนะผมเพราะว่าตัว โปรแกรมนี้นะผมถูกนะผมตามหลักของ AI ของ IG นะครับผม คือ AI ของ IG ไม่สามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะครับผมก็เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะผมในการใช้งานตัวโปรแกรมนะผมใช้มาหลายอันแล้วนะฮะก็ดูจากโพสต์ของผมได้นะผมก็ดูเป็นเครดิตได้เลยนะฮะ การแจ้งเตือนอะไรก็มีปกตินะผมก็จะมีคนมากดไลค์เราจริงๆนะฮะ ส่วนตัวยอดไลค์ก็จะไหลขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับผม ขึ้นช้าขึ้นไวนะผมจะขึ้นอยู่กับช่วงการอัปเดตของตัว IG ด้วยนะฮะอันนี้ ก็จะประมาณนี้นะผม ก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับพวกที่ต้องการไลค์เยอะๆนะผม อันนี้แม่ก็จะช่วยเปิดการมองเห็นของเราด้วยนะฮะสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้ช่องทางการเติมเงินเข้ามาใช้งานตัวโปรแกรมของเว็บ KMM นะผมก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายมือตรงแถบเมนูตรงนี้นะฮะ ให้เราเข้าไปที่คำว่าเติมเงินนะผมก็ช่องทางการเติมเงินก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะผม True Money Wallet อังเปา Wallet และ Perfect Money นะครับผม ก็ช่องทางต่างๆนะครับผมก็สามารถใช้ได้ครบเลยนะฮะตัว Perfect Money นะผมมันก็จะเป็นตัวบริการนะผม เติมเงินต่างประเทศนะฮะ ถ้าเรามีบัญชีต่างประเทศที่ใช้ค่าเงินเป็น US ดอลลาร์เราก็สามารถเติมเงินเข้ามาใช้งานกับเว็บ KMM ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วต่อมานะผมก็มีแนะนำเพื่อนนะผมอันนี้ แนะนำเพื่อนนะผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งให้เพื่อนเราใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ 5% นะผมจากยอดที่เพื่อนเราใช้งานนะผมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยลดต้นทุนเราไปอีกนะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากจะใช้ตัวโปรแกรมดีๆแบบนี้นะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ